ขอกล้องพี่หน่อยค่ะ
คุณถึงข้างล่างลูกคุณถึงข้างล่าง ขอบคุณค่ะ
Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
3 2ได้
ครับ
มีเรื่องนี้มาประกบกับตัวพ่อหลายๆคน
ใช่ค่ะเรื่องนี้เกรงมากค่ะตอนแรก เพราะว่า เริ่มแรกที่ถ่ายเรื่องเนี้ยคือหนูยังไม่ค่อยได้ถ่ายเรื่องอะไรมาก่อนเลยแบบหมายถึงแบบว่า ยังไม่เคยเล่นแบบ full ขนาดนี้ 20 EP ขนาดเนี้ยยังไม่เคยเลยค่ะ แล้วแบบครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นเล่นมีบทบาทเยอะในเรื่อง แล้วก็เจอพี่ชาคริตเจอพี่นนกุลอีกก็เลยแบบ เกรงตอนแรกเกรง
พอเราทำงานไปเรื่อยๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้พอทำงานไปเรื่อย พี่เขาแทบไม่ว่าอะไรหนูเลยค่ะ professional มากแถมยังแบบสอนด้วย อย่างแบบเรื่องเนี้ยบทมัน เครียดมากแล้ว 20 ตอนอะมันแบบหนาเท่านี้แล้วคือมัน เหมือนถ้าหนูยังไม่เข้าใจบทจริง ๆอะหนูก็จะเล่นไม่ได้ พี่คิดเขาก็จะคอยแบบอธิบายบทให้ฟังตลอดว่า เอ้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คนนี้ทำอะไร คือตัวละครเยอะมาก เหตุการณ์เยอะมาก เหตุการณ์จริง เหตุการณ์หลอกอะไรอย่างเงี้ย พี่คิดก็จะคอยแบบช่วยหนูเรื่องนี้ที่หนูแบบยังไม่ค่อยแม่น
คือเป็นซีรีส์ยาวเรื่องแรกๆเลย
ใช่เป็นซีรีส์ยาวเรื่องแรกเลยค่ะ ที่ได้เล่นที่แบบได้รับบทจริงจังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเหมือนก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่เคยเล่นจริงจังขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร่วมงานกับรุ่นพี่เป็นไงคะลูก
อะไรนะคะ
ทำการบ้านเยอะไหมร่วมงานกับรุ่นพี่หมดเลย
ใช่คือตอนแรกอะหนูก็คิดว่าแบบ อาจจะเออชิลๆไปแจมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโหไม่เลยแบบว่าบทค่อนข้างเยอะแล้วก็ ต้องรู้ทุกอย่างคือไม่ใช่แค่ต้องรู้บทตัวเองเหมือนต้องรู้บทคนอื่นด้วยเพื่อที่จะเล่นของตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบยากนิดนึง
ต้องมีไปเพิ่มเติมอะไรยังไง
ของหนูไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ เรื่องเนี้ยมัน 80 คิว ระหว่างเนี้ยหนูแบบเหมือนโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือนเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยระหว่างนี้ไม่ได้ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
เหมือนเอมี่เพิ่งแบบว่าเข้าวงการมาแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบโตไวไหมเพราะว่าแบบงานเราชื่อเสียงเรามันมาไวมากอะไรเงี้ยช่วงไม่กี่ปี
ไวไหมคะ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเวลามีคนถามว่าแบบรู้สึกยังไงแบบ หนูก็เพิ่งมานับจริงๆแล้วหนูก็เหมือนแบบเล่นมาเกือบ10 ปีแล้วอะหมายถึงแบบ คือไม่ได้เล่นบทบาทเยอะหมายถึงว่าแค่แบบแค่เล่นหนูก็ถือว่าเล่นนะเออแค่แบบเป็น extra หนูก็ถือว่าหนูเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูทำมาตั้งแต่17ตอนนี้27มันก็นานพอสมควร อาจจะไม่ได้รู้สึกไวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าแบบเวลาเราอยู่ถูกที่ถูกเวล
อืม
อ๋อใช่แต่หนูก็ คือหนูอะเป็นคนที่หนูไม่เคยแบบไม่ค่อยปฏิเสธอะไรเลยแบบหนูรู้สึกว่าแบบ โอกาสเล็กโอกาสน้อยอะยังไงมันก็ทำให้หนูได้อะไรแน่นอนอะแบบ คือไม่รู้ว่าอย่างแบบงานแบบแค่ไปแจมแต่อย่างน้อยเราเห็น production เขาทำอะไรกันอะไรเงี้ยหนูว่ามันแบบทุกโอกาสที่หนูแบบคว้าไว้นี่ได้ประโยชน์แน่นอนไม่แบบทางใดก็ทางหนึ่ง
อย่างวันนี้จะเห็นได้ว่ามีแบบ inter fan มามากเอออะไรอย่างเงี้ย้สำหรับเรา
ค่ะ โอ ใช่คือจริงๆหนูก็เพิ่งเห็นค่ะแต่ว่าก็จะเป็นแบบแฟนๆที่แบบคุณหน้าเขาก็จะไปตามงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณ GMMTV ด้วยเพราะว่า GMMTV อะทำให้หนูแบบมีแฟนคลับ ต่างชาติขึ้นอะไรเงี้ยค่ะใช่
เราจัดการบริหารจัดการยังไงพอแบบวันหนึ่งแบบโอ้มีแฟนคลับมาตามเราคนชอบเราเยอะ
เรื่องอะไรอะคะ โอ้จริงๆหนูไม่ได้จัดการอะไรเลยค่ะแบบ ไม่รู้อะมันต้องจัดการอะไรไหมคะ
ปรับตัวไหมปรับตัวไหม
<laughs> ไม่เลย
หรอ
จริงหนูไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยค่ะหนูก็เนี่ยเลิกงานหนูก็ไปเดินกินข้าว
ที่บ้านเรา
อะไรเงี้ยจริงหนูไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยค่ะแฟนคลับหนูน่ารักมากแบบว่าเจอกันก็ทักทายกันอะไรเงี้ย
หนูใช้ชีวิตปกติ
หนูใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยใช่
ส่วนใหญ่เป็นชาติแบบชาติไหนอะไรยังไง
ต่างชาติเหรอคะอุ้ยหลายชาติมากเลยค่ะจริงๆก็ คือจริงๆหนูจะไม่รู้ว่าแต่ละคนที่มาเป็นคนประเทศอะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าหนูได้ไป fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยหนูจะเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้แฟนคลับเราจริงๆหรอเป็นคนท้องถิ่นจริงๆอะไรเงี้ยแบบตอนแรกไม่คิดว่ามีแฟนคลับญี่ปุ่นด้วยไปญี่ปุ่นหุ้ยมีคนญี่ปุ่นมาดูจริงๆก็แบบอ๋อมีคนดูเราจริงๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้จริง
แต่เรายังไม่เคยเจอแบบว่าปัญหาแบบมีตามถึงที่นะ
จู่โจมระยะประชิด
มีไหม
อ๋อจริงๆก็มีบ้างจริงๆก็มีบ้างแต่ว่าพอไม่ได้คิดอะไรหมายถึงว่าแบบ หนูว่าเราก็คุยกันได้เนาะหมายถึงว่าถ้าเขาแบบ ตามมากเกินไปหนูก็บอกว่าเออบ๊ายบาย
อ๋อห
<laughs> ใช่
นูก็จัดการด้วยตัวเองเลยเหรอ
ใช่ใช่แบบว่าแบบสนามบินอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอเคบ๊ายบายนะบ๊ายบายแล้วเขาก็ไปเอง
เออ แต่ว่าหนูแบบไม่ได้กลัวอย่างบางคนเขาจะมีอาการแบบ
ใช่
panic หรือว่ากังวลอะไรเงี้ย
คือจริงๆอะหนูก็ มันไม่ถือว่ากลัวคือหนูเข้าใจนะแต่ว่า คือ หนูอาจจะไม่รู้ด้วยว่าอันนี้คือถูกต้องอันนี้ไม่ได้อันนี้อะไรเพราะว่ายังไงเราก็เป็นแบบเป็นคนสาธารณะไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแบบว่า
คือส่วนใหญ่ก็จะจัดการด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้
เออส่วนใหญ่ก็จัดการด้วยตัวเองก็พูดกันเลยว่าแบบบ๊ายบาย
แสดงว่าหนูไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นปัญหา
อะไรเงี้ยเขาก็ไป เออหนูสำหรับหนูตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาตรงนี้มากแฟนคลับหนูน่ารักค่ะจริงแฟนคลับน่ารักมาก
ได้คุยได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆมาว่าใครเจอปัญหาอะไรยังไง
โอ้จริงๆหนูก็ได้ยินมาบ้างนะคะว่าแบบมีคนเจอแบบตามที่รถอะไรเงี้ยแต่หนูอะยังไม่เคยมีอะไรแบบนี้ใช่
ล่าสุดไปถ่ายนิตยสาร
ค่ะ
เป็นยังไง
ใช่อ๋อล่าสุดไปถ่าย Elle Magazine ค่ะเป็นการขึ้นปกครั้งแรกของหนู ใช่ อุ้ยหน้าพี่ๆดูภูมิใจกับหนูมาก <laughs> ใช่ตอนแรกหนูก็ตื่นเต้นเพราะว่าหนูอะ ไม่ได้อ่านรายละเอียดขนาดนั้นหนูคิดว่ามันเป็น feel แบบเอ้ยปกดิจิตอ
อ่า
ล แต่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะวางขายมีหน้าหนังสือแล้วแบบอุ๊ย คือเหมือนเราอะอยากเห็นตัวเองอยู่บนหน้าหนังสือแบบนานแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆอะจุดเริ่มต้นหนูอะคือหนูชอบแบบ ถ่ายแบบมาก
เออ
ชอบ <laughs> อ่ะ
อยากเป็นนางแบบ
สานฝันแล้ว
<laughs> อยากเป็นนางแบบอยากแบบว่าเออแบบชอบดู FTV อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพี่รู้จักเหรอคะ
ตกนิตยสารอะไรอย่างนี้
ดู YouTube มา
อ๋อดู YouTube อ๋อ
Google ChatGPT ถามมา
<laughs> ใช่คือหนูอะชอบดู FTV ชอบดูนางแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยพอได้ขึ้นปกที่แบบเราอะชอบดูปกของคนอื่นๆแล้วพอมันเป็นปกเราเราก็เลยแบบดีใจขอบคุณทางแบบหลุยส์วิตตองกับแอลมากที่ให้เราแบบไปขึ้นปก
เหมาไว้ยังเหมาไว้ยัง
อ๋อแม่บอกตอนนี้ต้องจัดมาเลยนะ10เล่มแม่บอกให้สั่งมา10เล่มแต่สั่งทันไปแค่3เล่ม
เอา
ใช่หนูสั่งให้แม่ไปได้แค่3เล่ม
อ๋อแสดงว่าคนจองเยอะดิ
ใช่แบบสั่งออนไลน์ก็แบบว่าโซเอา2รอบอะไรอย่างเงี้ย รอบละ20เล่ม
แสดงว่าปี
ผลิตน้อย ไปเวผลิตน้อยซะละ
หนูก็ไม่รู้ <laughs> แต่หนูสั่งไป3เล่มใช่
เออ
แสดงว่าปี2ปีมานี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำงานเต็มที่
ใช่ใช่ใช่จริงๆ
ระดับหนึ่ง
ปีเนี้ยค่ะเป็นปีที่รู้สึกว่า ได้ทำงานแบบหลายแบบมากขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าพูดว่าเติบโตขึ้นไหมก็รู้สึกว่าก็เติบโตขึ้นนะ ถ้าวัดแบบเหมือนแบบ step การทำงานอะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้น
หนูมองว่าเป็นจุดตอนนี้เราถือว่าเป็นระดับที่เราแบบว่า success หรือยังประสบความสำเร็จในสายอาชีพเรายัง
โอ้ คือหนูอะไม่เคยมองว่ามัน success คือแบบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะไม่มีจุดนั้นเพราะว่าถ้าเราได้ทำอันนี้เราก็อยากทำอันนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันไม่ อืม หนูไม่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้นด้วยแบบว่าระยะแบบว่าใกล้ๆแต่ว่าเพราะหนูชอบทุกงานที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็เลยไม่ได้มองว่าอุ๊ยอันเนี้ยสำเร็จแล้วแต่แค่รู้สึกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นก็ดีใจแล้ว
enjoy กับงาน
enjoy ใช่ใช่รู้สึกว่า enjoy ตอนนี้คือรับหมดวันนี้ก็คือวิ่ง1 2 3วันนี้3
เออเห็นไหมล่ะ
วิ่งตอนนี้คือรับหมดเลยค่ะชอบมากชอบทำงาน
แล้วมี goal ไหมแบบว่าพอเราแบบหาเงินได้เยอะขึ้นงานเราเยอะขึ้นเงี้ยแบบเออจะทำอะไรจะทำบ้านสร้างอะไร
มีโกไหมหรอ คือตอนแรกอ่ะอุ้ยตอนรู้ป่ะตอนแรกอ่ะหนูไม่ได้คิดเลยว่าแบบ ทำอะไรดีมีเงินอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอาจจะไม่ได้มีเยอะนะคะคุณพี่หมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่า
เออ หลุดไปแล้วนะ ทำอะไรดีมีเงิน
<laughs> หมายถึงว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไร
อืม
แล้วหนูก็คิดว่าแบบอุ้ยมีวันหนึ่งหนูมานั่งคิด แล้วทำงานเนี่ยทำไมนะแบบเอาเงินทำอะไรดีเลยนอกจากแบบโกเดียวก็คือให้แม่เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็เริ่มคิดว่าถ้ามีมากขึ้นกว่านี้จะทำอะไรดีให้แบบชีวิตมันดูมีอะไรอ่ะคือหนูเป็นคนเหมือนแก่มากเลยแบบว่าความแบบ
เออ
ใช้ชีวิตเรียบง่าย
เออแบบว่า
ไปเรื่อย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเออ
หนูทำงานไวหรือเปล่ามันก็เลยอ่อมกลือ
อมกลืนนิดนึงเหรอคะคือหนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบคือหนูชอบคิดว่าแบบว่า เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย คือ
ๆก็เลยคิด
คือเออเลยคิดนะว่าแบบณปัจจุบันอะถ้าวันเนี้ย happy จะซื้ออะไรก็ซื้อแต่ก็ไม่ค่อยชอบซื้อของอีกก็ได้แต่ซื้อของกิน
หนูก็เลยไปเป็นตัวแทนประกันซะเลย
เอออุ๊ยอาจจะเป็นซื้อประกัน ตอนนี้ก็มีซื้อไปบ้าง
เออ
ค่ะ
มีไหมบ้านเบิร์นอะไรเงี้ย
โอ้คือบ้านก็มีบ้านที่แม่ซื้อไว้อยู่แล้วรถแม่ก็มีที่แม่ซื้อไว้อยู่แล้วครอบครัวก็ไม่มีมีแต่แม่กับหมาเอ้ยเศร้าจัง
มีแล้ว ไม่มีของรางวัลอะไรแบบให้ตัวเองหรอไปซื้อเป็นแบบเป็นอสังหาเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ อันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวขอปรึกษารุ่นพี่ในวงการ
เออ
ว่าเขาอุ๊ยเขาเอาเงินไปทำอะไรกัน
เขาทำรายการ
ใช่ปรึกษาให้อาจจะเป็นพี่ฟอสด้านอสังหาอะไรอย่างงี้พี่ฟอสเขาค่อนข้างที่จะรู้เรื่องอสังหาเดี๋ยวขอคิดก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่มีเงินเท่าไหร่เดี๋ยวมาได้เลยมาได้เลยเดี๋ยวมีเดี๋ยวคิด
เออ เอาแต่ว่าปัญหาเราตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าจะใช้เงินทำอะไร
คือหนูอะเครียดนะเพราะว่าหนูอะคิดว่าแบบ เอ้ยเราทำงานไปทำไมหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มันไม่มีโกค่ะ
เฮ้ยจริงว่าคือหนูอะมันอาจจะไม่มีหนี้สินหรือว่าต้องมีหนี้สิน
เออ
หนูไม่มีหนี้สินเลย
โกมันยังไม่ชัดพอ
แต่ลองต้องลอง
ลองดูไหมล่ะ
ไม่แน่ใจ
จ่าย อาจจะมีโกใหม่
อาจจะมีหนี้สินเหรอ คือก็ยังไม่รู้จะซื้ออะไรมีแนะนำไหมล่ะคะซื้ออะไรดีล่ะ
ลองเริ่มจากการแบบพอแบบทำงานไปงานไหนเจอพี่นักข่าวลองเอาเงินจากงานนั้นอะแจกนักข่าว
มาแจก
นะ
คือรู้ไหมว่าหนูอ่
เออ
เออเขาก็รอละ
เป็นคนชอบแบบ
ดีจัง
ซื้อของให้คนอื่น
เออ
เอาหรอ
แต่เป็นคนขี้งกนะหมายถึงว่าถ้าซื้อให้ตัวเองอย่างเงี้ยอุ๊ย
ไม่ซื้อใช่ไหม
คิดแล้วคิดอีก
คิดละคิดอีกซื้อให้คนอื่นซื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ข้างหน้าเดี๋ยวหนูมาเปย์พี่ๆนะคะเพราะว่า
เออ
หนูอ่ะนี่ไงเอาเงินไปทำอะไร
เออ
เปย์คนอื่น
เป้าหมายเรา
เป้าหมายเราเอาเงินไปเปย์คนอื่น
แล้วหนูก็จะได้คำตอบว่าเอ๊ะหาเงินมาให้คนอื่นทำไมนะ
ได้ได้ได้ แต่ที่เป็นอยู่ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ทุกวันนี้ก็หาเงินไปเปย์คนอื่นอยู่แบบว่าเปย์แฟนคลับเปย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ ค่ะ
อ่ะเมื่อวาน
เอาเงินเขามาให้เอาเงินเขาแล้วก็ให้เขาคืนอีกทีนึง
เออ
เราบริจาคบ่อยหรือเปล่า
เมื่อวาน
Give and take give and take ยิ่งให้ยิ่งได้
อ่ะเมื่อวานนี้ไปหาบอนนี่
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อว
เป็นไงบ้าง moment เป็นยังไง
านคือแวะไปทำธุระ
เอ้ย
ใช่ค่ะก็เลยแบบเอ้ยแวะไปหาน้องซะหน่อยอยากดูน้องเขาเดินแบบเดินคนเดียวไงน่าจะเหงาก็เลยไปแวะดู
ให้กำลังใจ
ไม่ได้ให้อะไรเลย ไม่
ของก็ไม่ให้ไม่ได้มีอะไร
give and take
ได้ให้กำลังใจเลยก็แค่ไปยืนดูไปคอยช่วยเผื่อมีอะไรให้ช่วยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรให้ช่วยเท่าไหร่ใช่
ไปให้ เออ
อะไร
ได้พูด
โอเค
ได้พูดคุยอะไรกันไหม
ก็คุยค่ะคุยกันปกติ ได้พูดคุยกันอะไรกันไหมหมายถึงไงอะคะ คือตอนแรกบอกพี่อีทว่าพี่อีทงานนี้หนูไปได้ไหมคือหนูออกกองอยู่เลิกเร็วไปได้ไหมพี่บอกมาได้ แล้วหนูไปถึงหนูก็ถามพี่อีท บอนนี่รู้ยังอ้าวพี่อยู่กับบอนนี่ตลอดบอนนี่ก็ต้องรู้ไม่ได้บอกว่าไม่ให้บอกนี่
เออ
อ๋อก็โอเคก็รู้แหละบอนนี่รู้ไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่
เออ
ค่ะ
จบ
โอ้โหโซะไม่ต้องไปให้กำลังใจเขาก็ทำได้สวยไหมคะพี่ๆก็เห็นนี่ใช่ไหม
เอ อ
สวยสวยสวยไหมคะ
สวยสุดๆเลย
สวยสุดๆเลยบอนนี่ภัทราพัฒน์
ไม่ชมกันเองแล้วใครจะชมพวกเราเนาะ
ใช่ไม่สวยจริง
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
insert นะ
คือสัมภาษณ์เอมมี่นานสุดเลย
อุ๊ย